มีกลุ่มก้อนเมฆลักษณะเป็นพญานาคเลย ผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่ ก็เป็นความอัศจรรย์ใจครั้งแรก ผมเลยอธิษฐานกับปู่ศรีสุโธว่า ถ้าผมมีบุญสัมพันธ์ มีสิ่งใดที่เชื่อมถึงปู่เองก็แล้วแต่ก็ขอให้ปู่ได้ดลบันดาลหรืออำนวยอวยพรให้ผมได้มาสร้างโบสถ์ณที่ตรงนี้ให้มันสำเร็จตามเจตนาของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ลักษณะโบสถ์สีขาวยกพื้นสูง มีความสวยงาม โดยรอบโบสถ์ก็มีพญานาคล้อมรอบ เอาแบบตัวเนี้ยส่งให้อาจารย์ดูตรงกับนิมิตของอาจารย์เลย อาจารย์นิมิตอยากมีโบสถ์ขาวๆ หลังสีขาวสวยๆ สง่างาม มีพญานาคล้อมรอบ พูดถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้มาสร้างโบสถ์ที่นี่นะครับ วันนั้นอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา ท่านได้เรียกผมเข้ามาพูดคุยถึงแนวทางที่ว่าท่านอยากจะออกแบบ ท่านอยากสร้างโบสถ์มาถวายที่คำชะโนดนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตอาจารย์ว่าอาจารย์ผมขอมาดูสถานที่จริงก่อน เพื่อที่จะกลับไปออกแบบให้อาจารย์ อาจารย์ก็ว่าโอเค มาดูเพื่อมาออกแบบให้อาจารย์ และเมื่อผมมาถึงสถานที่ตรงนี้มันเกิดความรู้สึกที่อัศจรรย์ใจสำหรับผมนะครับ ผมมาถึงจุดตรงนี้เลยที่ผมยืนเลย ผมรู้สึกถึงพลังงานที่ดีบางอย่างว่าที่ตรงนี้มันมีความสบายใจ มันมีความโล่ง มันมีความรู้สึกปิติ สังเกตเห็นถึงแม้กระทั่งกลุ่มก้อนเมฆนะครับ วันนั้นน่ะมีกลุ่มก้อนเมฆลักษณะเป็นพญานาคเลย ผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่ ก็เป็นความอัศจรรย์ใจครั้งแรก ผมเลยอธิษฐานกับปู่ศรีสุโธว่า ถ้าผมมีบุญสัมพันธ์ มีสิ่งใดที่เชื่อมถึงปู่เองก็แล้วแต่ ก็ขอให้ปู่ได้ดลบันดาลหรืออำนวยอวยพรให้ผมได้มาสร้างโบสถ์ณที่ตรงนี้ให้มันสำเร็จตามเจตนาของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา เป็นคำอธิษฐานที่ผมขอกลับไปว่าให้ทุกอย่างมันมีความสำเร็จราบรื่นอย่ามีอุปสรรคอะไร ผมก็กลับไปออกแบบโบสถ์ให้อาจารย์ โบสถ์ที่ผมออกแบบเป็นลักษณะโบสถ์สีขาวยกพื้นสูง มีความสวยงาม โดยรอบโบสถ์ก็มีพญานาคล้อมรอบ เอาแบบตัวเนี้ยส่งให้อาจารย์ดู เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจของผมเลย อาจารย์บอกผมว่าโบสถ์หลังเนี้ยตรงกับนิมิตของอาจารย์เลย อาจารย์นิมิตอยากมีโบสถ์ขาวๆ หลังสีขาวสวยๆ สง่างาม มีพญานาคล้อมรอบ ผมเองก็อัศจรรย์ใจเป็นครั้งที่สองก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมจะใช้ความสามารถใช้ความตั้งใจเพื่อที่จะทำงานตรงนี้ให้สำเร็จให้เสร็จให้ดีที่สุด เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชา จะถวายให้กับปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา รวมไปถึงตั้งใจจะทำงานให้อาจารย์อย่างเต็มที่ เป็นกำลังใจเบื้องต้น จนทุกอย่างสำเร็จลงตัวในขั้นการออกแบบ อาจารย์ท่านก็เมตตาผมเป็นอย่างยิ่ง ให้ผมได้ทำงานได้เต็มที่เลย ทั้งเรื่องของการก่อสร้างรวมไปถึงการบริหารการจัดการต่างๆ ท่านเป็นกำลังใจให้ผม ยอมรับเลยว่าการทำงานล้วนมีอุปสรรค การทำงานล้วนเจอกับสิ่งที่ดีและไม่ดี ถูกใจและไม่ถูกใจ แต่เราก็ใช้ความเพียรความพยายามตั้งมั่นว่าเมื่อเราตั้งใจที่ดีอยากจะมาทำโบสถ์ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาแล้ว ต่อให้จะมีเรื่องราวหรือสิ่งต่างๆ เข้ามาทดสอบจิตใจเรา เราก็จะตั้งมั่น นี่เป็นความตั้งใจของผม อาจารย์ให้กำลังใจ อาจารย์อยู่เบื้องหลังการทำงานของผมทุกอย่าง ต้องขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสให้ผมได้มาสร้างโบสถ์ที่ตรงนี้ ขอบคุณ พี่น้องมหายันรวย รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโบสถ์หลังนี้ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญให้โบสถ์หลังนี้แล้วเสร็จโบสถ์หลังนี้เหมือนกับเป็นสิ่งที่ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมาได้พาลูกหลานให้มาทำงานที่นี่ ขอเชิญชวนเลยนะครับ มาที่คำชะโนดมาขอพร ให้ร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินกันนะครับคำชะโนดที่นี่อุดรธานี